สวัสดีครับ วันนี้อยู่ใน map Tower Defense ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวใหม่ครับ ชื่อ Love Money Cameraman ครับ อันนี้เป็นแบบ shiny ครับ สุ่มมาครับ ออก 390 ตัวเกือบ400 ตัวแล้ว โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่นด่านเทคครับ ด่านที่ว่าโคตรยากที่สุดแล้ว มาเริ่มกันเลย โอเคครับ เรามาอยู่ map เทคแล้ว มาเลิกความยากนะครับ ใช้กอลลี่ โอเค มาครับ อันนี้ผมมาเล่นโชว์เฉยเลย มาครับ ถ้าใครมีออโตบูท VIP ก็ใช้ไปแล้วแต่ราคา 7,000 gem นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวนั่นเหมือนเดิมเลย คุกกี้ครับ คุกกี้ตัวฟาร์ม โอเคครับ ก็เว็บหนึ่งก็มันก็เอาตัวของผมมาแหละ มันจะทำเวลาจบไปเหมือนในตัวไททันฟอร์มูเมนต์ได้ไหมไททันฟอร์มูเมนต์ คือความยากมันก็คือมันก็จะมันเอาเท่าไหร่เลือดจะเยอะมาครับต้นเกม แต่เรามีตัวฟาร์มใหม่ก็สบายอยู่ครับ ถ้าใครถ้าไม่มีตัวไหนฟรีก็ใช้ฟาร์มนะฟาร์มคุกกี้ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมใช้เงินตรงเว็บครับ ใช้เงิน2,400ครับ แต่ตัวนี้ใช้เงินเยอะหน่อยครับ ตัว Last Love Money Camera Man ครับ โอเค เว็บ3อัพไปเลยครับ เพราะว่าเราถ้าตรงเงินเราได้200ก็อัพไปเลย ด่านมันยากครับ เพราะว่ามันจะยากเว็บ C C C 4แหละ มันต้องมีดวงนะครับว่ามันสะกดจิตได้ไหม แล้ววันนี้นะมันเป็นตัวแบกครับ เป็นตัวที่ถ้าอัพร่างปกติก็ damage เป็น20,000แหละ แต่นี่มันเป็นใช้นี่ก็39,000ครับ โอเคครับ ก็อัพตัวเงินไปครับ อัพตัวเงินเป็นเลเวล3ครับ เว็บ5ชิวๆง่ายๆครับ ให้เอาตัวต้นเกม
กุญแจมันจะออกหรือยังวะ
ออกแล้วแม่มีแรงเยอะสู้ไอ้ทูน่าได้ดีนะกูก็ไม่ต้องอยู่กับมันนะครับ จบโอเคครับเว็บ6กับเว็บ6ก็อัพไปแล้วตัวเงินเว็บ4ไปเลย ถ้าค่าเขา800ปุ๊บอะโอเคแบบนี้มันมาครับ มันโหลดไม่เสร็จเลย มาอัพไปครับ อัพไปครับ โอเคครับ เราก็วางคือเป็นแมนได้เลย คือเป็นแมนนั้นถ้าใครก็อันนี้คือเซตเน้นคนรวยนะครับ เน้นรวยอย่างเดียว ถ้าใครไม่มีคือเป็นแมนก็ใช้ตัวเงินตัวไหนก็ได้ครับ ถ้าใครเอาตัวบวกกับเอาตัวเงินฟาร์มมาก็ได้ครับ มาเล่นเงินเว็บ อันนี้คือเป็น อันนี้คือเงินแบบเวลา อัพไปเลยครับ โอเคครับ รอขอเวลาครับ ดูด้านไหนยากๆก็จะดูเว็บ8เว็บ10ก็จะหลังก็ไม่ยากครับ กลางๆไม่ได้ยากมาก ไป ต้นเกมได้ครับโอ เค ครับคือเป็นแมนเรียบร้อยครับมาอัพ 1,000 ครับน้ำเมจ 4,000 4,800 ก็เรียกเหมือนเดิมครับก็ไม่ได้เพิ่มอะไรก็เพิ่มน้ำเมจอัพไป 2,000 ครับ 2,000 นั้นน้ำเมจ 7,500 อายะ 4.5 ครับอันนี้ก็ไล่แค่นี้นะถ้าเป็นไล่ปกติก็ไปดู เว็บนะไปดู นักหุ้นไม่ได้ครับแต่ในเขาใช้นี่ ร่างใช้นี่มันจะได้เปรียบตรงไหนก็ไม่ได้เปรียบก็ได้เปรียบนิดหน่อยมันก็ไม่ได้เปรียบมาก เพราะด่านเนี้ยเหมาะสำหรับตัวที่ว่าร่างใช้นี่ลองเอาพิสูจน์ว่าคุณเล่นผ่านไหนนี่ไหวไหม เนี่ยมันสะกดเทียมเรียบร้อยครับ โอเคครับอัพไป 3,000 ครับ damage 12,000ครับระยะ50เหมือนเดิมครับเหมือนตัวคูลดาวก็เหมือนเดิมก็ไม่ต้องพูดแล้ว โอเคครับค่าอัพก็จะ 9,000 หน่อยเริ่มแพงขึ้นอัพไป damage 4,100 ครับ ก็คูลดาวก็เหมือนเดิมครับแล้วก็อัพขั้นนี้อัพ 12,000 ครับคือแพงอยู่โอเค อัพไปเลยครับ damage 18,000 ครับ 18,000 ครับแล้วก็อายะ50เหมือนเดิม คูลดาวเหมือนเดิมครับ 0.2 ครับ มันก็อัพเริ่มแพงแล้วเนี่ย ก็คือมันเริ่มแพงครับเนี่ยจากเนี่ย 14,000 ครับ 14,500 แพง อัพไปเลยครับ แน่นอนครับ damage แน่ 21,000 ครับ อายาก็หาคูดาวก็เหมือนเดิมครับ 12,000เป็นตัวที่อัพแพงอยู่ครับค่าอัพมันแพงหน่อยก็ ถึง late game กลางเกมมันก็เริ่มแพงละ ถ้าใครเอา เครื่องคือเป็นแมนมามันก็ได้ 3,500 ครับ แต่มันเป็นเงินเวลาโอเคก็อัพไปแล้วครับ damage 25,200 ครับ อายะก็เหมือนเดิมครับคูดาก็เหมือนเดิมครับมันเอาไปแพงแล้วครับต่อไปก็ ให้ 3,500 นะเป็นไม่น่าเป็นเงินเวลาอันนี้คือเงินไหมครับออฟตัว 2,400 ก็รวมเป็นน่าจะเกือบเป็นหมื่นอ่ะ โอเคครับ อัพไปเลยครับ 26,000 นะโหแพงขึ้นครับ ขั้นที่9ขั้นที่9นั้นก็เหมือนเดิมครับมันก็ไม่ได้พิเศษก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรแต่มันเพิ่ม damage เพิ่มมาแพงขึ้นครับ damage 36,000ครับเอ้ย 30,200 ครับอายาก็5มาเหมือนเดิมคูแล้ว0.2เหมือนเดิม เริ่มมาเริ่มตีแรงครับ จะตีแบบ speed breaking และก็ slow ครับ แต่ว่า speed ครับ ไม่มีครับแต่มันหมวกมันเฟซซิ่งครับแต่นี่มันโลอันนี้มันเป็นสแปรชัดๆเลย โอเค50เว็บแล้วครับเนี่ย มันสะกดจิตได้ครับแต่เนี่ยมันมองมันกระจุกอะเยอะเกิน เคลียร์ไม่ทันเนี่ยโดนสะกดจิตเรียบร้อยครับเนี่ย คือมันโดนน้ำเอ็ดอยู่ครับเนี่ย มาตอนแรกยังโดนอ่ะคือแบบว่าเลือดยังเยอะอ่ะครึ่ง10 ล้านอ่ะ เราต้องป้องกันดีเจกับเอฟเขาด้วยครับเพราะว่ามันจะโดน10 ล้านบ่อย โอเคครับขายตรงเอาตรงวุฒิเลย กว่าจะเอาตัวเต็มได้ก็ใช้เงินก็เยอะครับเนี่ย บอสมาแล้วเลือด200 ล้าน200เกือบ200เกือบ300 ล้านเนี่ย มาครับแอตโต้อะ แอตโต้ลงสะกดจิตรัวๆครับแม่งละลายครับเรียบร้อย ขอแค่บุกภาพครับ แค่ไว้ก่อน โอเค นี่ครับโอ้ ให้ใช้ตัวมาเยอะนะบางตัวอัพไม่เต็มด้วยครับอัพก็เยอะด้วย พูดมาก่อน โอเคครับเนี่ยบอสไม่มีโดนสะกดจิตครับเลือดเยอะขนาดไหนก็โดนสะกดจิตขนาดนั้นแหละ เรามาดูความชิบหายของบอสกันครับเลือดตั้ง200 ล้านโดนสะกดจิตไหม คือมันจะตึงนี่แหละครับตอนต้น late game นี่แหละโอ้โหแล้วก็ใช้เวลานานด้วย เนี่ยแอตโต้ก็โดนสะกดจิตครับเนี่ยมันจะสะกดจิตค้างนะครับมันไม่เดิน แล้วมาดูบอสกันนะครับ เลือดเยอะขนาดไหนมันโดนสะกดจิตมันจะโดนไหม โดนครับ <laughs> มันโดนครับ <laughs> โดนสะกดจิตโอ้ my god อันนี้มันบาครับ สะกดจิตบอสได้ อย่างเท่ อย่างเท่สปอยร้ายจิตฮ่า สะกดจิตบอสได้ครับเนี่ยว่ามันเดินเรียบร้อยเนี่ย โอเคครับทำเวลาได้แค่19 นาทีกับสุด10 นาทีครับ มันยากไหมพี่ถ้าเล่นแบบถ้าคุณจะฟาร์มไม่ถ้าผ่านนะให้นำไปเล่นแมปปกติไปครับแต่ถ้าใครมีตรงห้องก็ใช้ไปเลยครับ โอเคก็สำหรับก็พอให้หนึ่งกับแมป Tower Defense กับตัว ซอฟต์มารีมันนี่ไลท์ครับคาเวล่าไหมครับขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับนี่เราไปก่อนเลยครับ